สวัสดีครับผมกลับมาพบมาปอกันดีคือเก่าครับกับเอ็ค อุบลคนค้นครัวครับผม ก่อนที่ไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผมพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ สวัสดียามเลิกงานครับวันนี้เพิ่งเลิกงานมาครับแวะมา เอาไก่น้อยออกจากห้างเพราะว่าแม่เพิ่น พาลงห้างแล้ว ครับนี่ครับ ผลผลิตชุดนี้ก็ได้สามตัวครับผม นี่สามตัวเล็กๆ นี่ครับ สามตัว กำลังน่ารักเลยครับตัวน้อยๆตัวปอครับลูกไก่แจ้ ลูกแม่ฟ้าหม่นครับ เจ้าแสงมณีครับผม เป็นทายาทรุ่นที่สามของ แสงมณีแล้ว นี่ครับ ก็เพิ่งอายุได้หนึ่งวันครับผม ก็นี่แหละครับก็แม่เพิ่นก็ เริ่มหัดให้กินอาหารครับ เริ่มสอนให้กินอาหารเริ่ม ให้มากินน้ำ ช่วงนี้น้ำอาจจะยังบ่ได้กินครับเพราะว่า ช่วง มื้อสองมื้อนี่ ที่เขาออกมานี่เขาจะยังมีรังไข่อยู่ใต้ท้องเขาอยู่ครับเพื่อ เป็นธาตุอาหาร ให้เขาดำรงอยู่ได้ครับ แต่กว่าจะเริ่ม หัดกินอาหารหัดกินน้ำแม่ที่พากินนี่ก็ ประมาณมื้อ ที่สองที่สามขึ้นไปครับ นี่ครับเริ่มอากาศเย็นๆจักหน่อย ก็เริ่มเข้าไป ซุกแม่ครับ แม่ฟ้าหม่นนี่เป็นแม่ที่ เลี้ยง เลี้ยงไก่ดีครับเลี้ยงลูกดี ฮักลูกครับแต่ว่าบ่ดุครับ นี่ตัวเล็กๆสามตัว นี่ครับ นี่ เจ้าแสงมณีนี่คือทายาทครับ ทายาทชุดที่สามก็เอามาอัปเดต ให้พี่น้องเฮา ได้เบิ่งพัฒนาการ ลูกไก่หนึ่งวันหลังจาก ฟักเป็นตัวครับผม ก็จะประมาณนี้ครับเนี่ยหมดแล้วหมดแล้ว <laughs> หมดหาความอบอุ่น ในร่างกายเจ้าของครับ <laughs> นี่นะครับ ความสุขของมนุษย์เงินเดือน ที่หลังจากว่างจากการทำงานประจำก็เลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงไก่สวยงาม เพาะไก่สวยงามขายครับ เป็นรายได้เสริม ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับสำหรับผู้ที่ต้องการมีรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆครับ อาจจะบ่ได้มากมายอิหยังครับ แต่ว่าก็พอได้เดือนหนึ่งก็ได้แบ่งปันให้พี่น้องเราผู้ที่สนใจก็คู่สองคู่ครับ ทั้งไก่สวยงาม ทั้ง เอ่อ ไก่ไข่ครับ ไก่ไข่ผมก็มีแบ่งปันนะครับเด้อพี่น้อง ไก่ไข่เล็กฮอน ขาวหอนจักร ก็ไก่ไข่นี่คู่หนึ่ง อายุสองเดือน ก็จะคู่ละหกร้อยบาทไม่รวมส่งนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ สำหรับไก่ไข่เล็กฮอนขาวหงอนจักรครับ ส่วนลูกไก่แจ้ก็ลูกเจ้าแสงมณีตอนนี้ก็ยังเหลือว่างอยู่อีกคู่หนึ่งครับ เป็นตัวรุ่นแรกกับรุ่นสองครับ เป็นไก่หนึ่งคู่ ตัวผู้หนึ่งตัว ตัวเมียหนึ่งตัวครับผม ก็แบ่งปันเบาๆในราคาคู่ละห้าร้อยบาทไม่รวมส่งครับผม สำหรับผู้ที่สนใจที่จะเอาไปเลี้ยงสวยงามก็ทักเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ ไอ ดี ไว้ใต้คอมเมนต์ครับผม สำหรับผู้ที่สนใจ สำหรับลูกชุดนี้ก็รอให้เพิ่นได้จักสองเดือนครับ เดือนสองเดือนก็จะประมาณมีนาก็อาจจะเปิดแบ่งปันครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับเด้อ ก็อดใจรออีกสักหน่อย สำหรับลูกชุดนี้ นี่ครับ สวย นี่แหละครับ หมดแล้ว หมดแล้ว พอแสงมณีนี่ก็จะหวงลูกแหน่จักหน่อยครับ <laughs> แต่ก็ซอยแม่ฟ้าหม่นดูลูกอย่างดีครับ แต่ช่วงนี้ก็ต้องคอยสังเกตเบิ่งครับว่าพ่อเพิ่นสิจิกลูกบ่ แต่ว่าเท่าที่ออกมาเมื่อวานกับมื้อนี้ก็ยังบ่จิกครับ ก็คือซอยพากันซอยเลี้ยงแล้วก็หัดให้ลูกจิกอาหารครับ เอาหมุนเข้าไปหมุนเข้าไปลูกหมุนเข้าไป เออ เข้าไปปุ๊บปุ๊บ อืม เข้าไปเข้าไปเข้าไป อืม อืม <laughs> หมุนเข้าไปได้ครับ เหลืออีกตัวหนึ่งหมุนเข้าไปได้ นี่ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมมาอัปเดต ลูกไก่แจ้ที่เพิ่ง ฟักเป็นตัวออกมาให้พี่ให้น้องเราได้รับชมกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตก่อนครับผมคลิปหน้า เดี๋ยวจะมาอัปเดต การเจริญเติบโตของเด็กๆให้เบิ่งครับผม ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมจะบ่ได้พลาดกัน ชมคลิป ต่อๆไปครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ